เนี่ยอันนี้เหลือแค่นี้นะป้าไม่มีเวลาถ่ายเลยทำเสร็จคนเอาไปกินหมดเลยถ่ายไม่ทันเหลือแค่นี้ <laughs> วันนี้ครัวนอกสถานที่นะจากสะพานใหม่กรุงเทพนะวันนี้มาถ่ายที่อ่างศิลาชลบุรีบ้านญาติจะไม่ทำให้ดูนะของเพราะมันหลายอย่างให้ดูเฉยๆนี่ต้มซีอิ๊วป้าก็เรียกไม่ถูกนะลูกชายเป็นคนทำนะ ต้มซีอิ๊วปลาซาบะเหรอ เอาแซลมอน <laughs> ต้มซีอิ๊วปลาแซลมอนป้าไม่เคยกินนะลูกชายเขาไปกินที่ร้านมาอะไรแล้วเขามาทำป้าไม่รู้จักหรอกเพราะว่าอย่างเงี้ยป้าถนัดไอ้พวกแซลมอนอะไรเนี่ยตามร้าน
มันมีหัวปลาอยู่ไหม
เขาซื้อหัวปลามาต้มป้าไม่รู้จักจริงนี่อะไรอ่ะมันเป็น เอ้าหัวปลาอยู่ไหนอ่ะ
เป็นพวกอะไหล่ปลาแล้วก็หัวปลา
มันเป็นเครื่องนี่หัวปลาอย่างเงี้ย ป้าไม่รู้จักนะเสร็จแล้วก็มาดูปูนี่เอาดูกุ้งก่อนก็ได้โอ้โหนี่ให้ดูส่วนประกอบเอานี่กุ้งเดี๋ยวทำต้มยำใส่เห็ดกินกับข้าวผัดปูนะ วันนี้จะไม่ทำพี่ทำให้ดูเอามาดู แวบแวบแวบดู ว้าวอันนี้นึ่งปู เขาทำไม่รอเนี่ยเราอยู่ไกลอ่ะเดี๋ยวมันจะเสียไงเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มเขากำลังทำอยู่นู่นกำลังคนป๊อกป๊อกอยู่นะ เดี๋ยวลองชิมนะ ปลาอะไรนะ ปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วอะไรไม่รู้นะเสียงจะดังหน่อยนะทุกคนเขาตัดหญ้า บอกตรงป้าไม่เคยกินนะผมบอก อันนี้ที่เขาไปกินมาตามร้านใช่ไหมแล้วเขามาทำ มันเหมือนอาหารอะไรญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นเกาหลีอะไรไม่รู้นะป้าไม่รู้จักอ่ะ ป้าไม่เคยไปกินไง แต่ถ้าเป็นป้านะใส่ซีฟู้ดนะจะอร่อยอร่อยนะป้าไม่เคยกินอาหารพวกนี้ไง หอม ก็อร่อยอยู่นะ ชิมให้ดูนะเพราะว่าป้าเดี๋ยวไปทำข้าวผัดปู ทำข้าวผัดปู อร่อยเหมือนกันนะ ใส่น้ำมัน ข้าวเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวค่อยไม่พอค่อยเติมไม่อยากให้มันเยอะมากใส่กระเทียมเลย รอกระเทียมเหลืองก่อนนะค่อยใส่ไข่เตาไม่ค่อยแรงอ่ะวันเนี้ยอันนี้ก็ต้มยำ จะกินกับข้าวผัดปูเนี่ยต้มยำกุ้งใส่เห็ดฟาง นี่มันเหลืองแล้วนะป้าจะใส่ไข่แล้ว ไข่6 ฟองข้าวเยอะหน่อย โอ้ยเดี๋ยวแปะป้าปิดเตานี้ก่อนนะสองอย่างไม่ทันใส่กุ้ง เห็ดมันสุกแล้วใส่กุ้งเตามันไม่แรงนะบอกเลยเตาบ้านนี้ไม่แรง <laughs> พริกไม่ใส่นะใส่ทีหลังเพราะว่าคนแก่กินไม่ได้ขณะที่รอให้น้ำเดือดป้าก็จะผัดข้าวต่อเปิดเตาต่อเลยนะ <laughs> ทำสองอย่างไม่ทัน ไข่จะด้านเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอไข่สุกค่อยใส่ข้าว เอาเนยใส่ข้าวไปเลยเนี่ย ไม่พอค่อยเติมใหม่ต้องเป็นเนยแท้นะถึงจะอร่อยเนี่ยข้าวผัดปู โอ้ยนั่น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 เอาไหมไหมไหม จะไหม้ อุ้ยเกียมข้าวใส่เลยนะมันเยอะมากเห็นไหมทุกคนโอ้แล้วเตามันก็ไหลด้วยนะ ข้าวใส่ก็เร่งไฟหน่อยนะ จะทุลักทุเลหน่อยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันร่วนๆแล้วนะตอนนี้มันแบบ มันค่อนข้างจะทุลักทุเล เดี๋ยวจะปรุงก่อนนะทุกคนยังไม่เข้าดีนะแต่ปรุงก่อนไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวแบตจะหมดนี่อะไรวะ ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊ว ข้าวมันเยอะนะน้ำปลา น้ำตาลลืม ใส่แค่นี้เราค่อยชิมเอาเดี๋ยวพริกไทยค่อยโรย ปูเอาไปนึ่งแล้วนะปูจริงๆมันชิ้นใหญ่นะ มันเปลืองไงเดี๋ยวคนได้ชิ้นใหญ่จะได้เยอะไปป้าก็เลยหั่นให้มันเล็กๆ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จนะทุกคนเพราะว่าแบตจะหมดไง ป้าจะผัดอะไรนะปลาหมึกผัดผงกะหรี่ใช่ไหมแต่ป้าจะทำแบบเหมือนบ้านป้านะ คือผงกะหรี่ไม่มีใช่ไหมสมัยก่อนก็ไม่มีถ้าใช้สามเกลือนะเดี๋ยวป้าทำไปด้วยพูดไปด้วยนะมันจะไหม้ สมัยก่อนก็ไม่มีผงกะหรี่ก็ทำงี้เลยดิใส่สามเกลือผัดให้มันหอม จะมีปูจะมีอะไรก็ใส่ไปผัดให้เหลืองก่อนนะ นี่พอมันเหลืองไอ้นี่แขนดำมันต้องดูนะปลาหมึกล้างปลาหมึกนี่พอมันเหลืองใส่ปลาหมึกเลยใครมีปูก็ใส่ปู ใส่แล้วก็เร่งไฟหน่อยผงกะหรี่ไม่มีปัญหาโอ๊ยปลาหมึก เดี๋ยวนี้ป้าล้างออกไม่หมดนี่เดี๋ยวจะ ล้างต่อ มันหลงมาได้ไงเนี่ยหมึกมันอ่ะไม่เป็นไรเราก็กินกันหมึกก็กินกันได้ รอสักครู่นะไม่ใช่อะไรหรอกนึ่งปลากระพงอยู่ต้องทำสองอย่างวันนี้ ใส่ผงกะหรี่มันก็จะสีเหลืองๆใช่ไหมอันนี้ไม่มีแถมดำหน่อยเพราะว่าปลาหมึกมันออกไม่หมด <laughs> มันอยู่ในท้อง <laughs> ไฟมันก็ไม่แรงเนาะไฟแรงๆป้าจะใส่ไข่เลยนะเนี่ยขอปรุงรสหน่อยนะแล้วจะใส่ไข่เลยอันนี้ก็เรียกซีอิ๊วขาวนะใส่เลยปรุงเลย ซีอิ๊วขาวไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ใส่น้ำปลาด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อน <laughs> ใส่รสดีหน่อยรสดีก็หมดนี่อ่ะที่เหลือใส่ไปก่อนแล้วน้ำมันพอที่หลังใส่แค่นี้ก่อนนะแล้วก็ใส่ไข่เลย4 ใบไฟไม่แรงไม่ค่อย work ไม่ใส่พริกเผาไม่ใส่นมนะสูตรนั้นกินไม่ได้ไม่ชอบที่บ้านป้าเคยไปกินที่ร้านนะสั่งกันมาแล้วจานละ400 กว่าทิ้งหมดเลยกินไม่เป็นกัน <laughs> เขาเรียกว่าคนโบราณน้ำไม่ใส่เป็นน้ำปลาหมึกมันออกสามใหญ่เลยเดี๋ยวผัดให้เข้ากันก่อนนะไข่4 ใบก็ยังไข่ก็ยังไม่เหลืองนะเนี่ยไข่อะไรนะ ที่จริงใส่ไข่ไปมันจะเหลืองใช่ไหมมันไม่เหลืองช่างมันโอ้ยลืมใส่น้ำตาลก็ว่าแล้วมันทำแม่งวะใส่น้ำตาลเลยเออแล้ว น้ำตาล มันหอยเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีผงกะหรี่ใช่ไหมไม่มีกลิ่นผงกะหรี่แต่สามเกลือช่วยได้นะ ต้นหอมต้องโอใส่เยอะๆกินเป็นผักนี่ ใส่ผักไปเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะกล้องเต็มด้วยทุกคน <laughs> เนี่ยอันนี้เหลือแค่นี้นะป้าไม่มีเวลาถ่ายเลยทำเสร็จคนเอาไปกินหมดเลยถ่ายไม่ทันเหลือแค่นี้ <laughs> ป้ามาบ้านญาตินะอยู่อ่างศิลาชลบุรี นี่ดู นี่บักม่วง อุ้ยบักหนู คือดกเลยวะ ฝากติดตามด้วยจ้าติดตามป้าแสงเนี่ยจ้า บ๊ายบาย